ที่นี่ที่ไหนครับ
สะพานพุทธค่ะ
สะพานพุทธค่ะ
ใช่ แต่ตอนนี้ร้อนมากขอบอก
หลบแท็กซี่
แท็กซี่
ว้ายรถชนค่ะ
เพื่อนไปไหนอะเพื่อนพี่แจ๊กอะ
โน่นโน่นโน่น
ซื้ออะไรกัน
ดูบ็อกเซอร์
รู้สึกหิวอ่ะ
กินอะไรดี ได้จัดไป
ไม้ละ 10 บาท
แล้วแต่เราเลย
กินไม่ได้เลยสิใช่ไหม ดูทำหน้าดิ
โดนมา <laughs> ไม่ทราบว่าโดนบังคับมาหรือเปล่าคะ
โดนลากมา
ใครลากมาคะ
ใครลากมา
ใครลากมา
คนถ่ายอะลากมา
ตายละ <laughs> เต็มใจมาใช่ไหม
นี่เต็มใจมานะ ใช่ใครเต็มใจมาแปลว่าหน้าตาดี
เออหน้าตาดี
ยอมเป็นคนหน้าตาไม่ดีเพราะปกติจะหน้าตาดีไงหน้าตาไม่ดีสักวันหนึ่งก็คงไม่เป็นไร
ว่าเออ
ไปเถอะ
เฮ้ย
เราว่าหาอะไรกินเถอะ
แต่คู่นี้น่ารักมากเลยเด้อ
ที่ไหนที่ไหน
ดี
แต่หน้าใหญ่มากเลยเมื่อกี้ใกล้ๆกล้องอะ
สวยยังสวยยัง
ตัวไหนนะ
สวยยัง
โอเคสวยมากเลย วิวสวยมากเลยอะ
แรงแรงนะคะ
<laughs> ฝากบอกอะไรพี่ปากับโบไหม
ก็ฝากบอกป้ากับโบว่าก็เสียใจด้วยที่ไม่ได้มาร้านเราวันนี้โอเคนะ
<laughs>